เที่ยวผู้หญิงก็แต่เล็กชนะไอ้คู่นี้
ไป
ระหว่างที่น้ำค้างกำลังเดินทางครับ มาพบกับบุคคลไม่น่าไว้ใจแล้วครับนี่
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเลยครับ
นี่ก่อนเลย เฮ้ย มึงจะไปไหน
ไปหาพี่เฮน
จะไปหาพี่เอ็นจะไปหาทำไมแฟนกู
พี่ หนูก็เอาเป็นเหมือนกันนะ
เฮ้ย เอาอะไรของมึงเนี่ย
เอาใจเป็น
อ๋อพูดแล้วกูตกใจเลยเดี๋ยวกูจัดการเองมึงอยู่เฉยๆสวัสดีจ้ะน้องค้าง
สวัสดีค่ะพี่เตี้ย เรียกตามรูปร่างลักษณะค่ะ
เอ้ยพูดแล้วพี่ไม่กล้าจีบเลย
มีอะไรเนี่ยพี่ไทยบอกไปนะ
นี่น้ำค้าง
อะไร
พูดตรงๆกันแล้วกันนะ พี่ไทยเนี่ยแอบรักน้ำค้างมานานแล้วและตอนเนี้ย ที่บ้านของพี่เนี่ยนะ ก็ยังขาดคนหุงข้าวอยู่อยากจะให้น้องนะไปหุงข้าวที่บ้านพี่หน่อยได้ไหม
หุงสุกสองเม็ดกินได้ไหมล่ะ อะไรเนี่ยพูดจาไม่รู้เรื่อง น่าเกลียด
เอา บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากให้เจ้ามาเป็นคนช่วยหุง
ตายแล้ว
พ่อแม่ท่านแก่ท่านเฒ่าขาดคนหุงข้าวที่บ้านเลยยุ่ง
ไม่ชอบ
เอาพี่เองของงานหนักหนุ่ม
ตายแล้ว
ทุกวันพี่ยุ่งขาดคนปลอบใจ คุณแม่ท่านเคยบอกเรา
ตายแล้วค่ะ
อยากให้เจ้ามาเป็นสะใภ้ คุณพ่อท่านก็โอเคอยากได้หลานคอยเปย์ฝากพี่ฝากให้
เอวดีเหลือเกิน
หากได้เจ้าเป็นเพื่อนร่วมตายลำบากเพียงใดจะไม่บ่นให้ลำคาญ
ไม่ยุ่งนะ
มา สิมา มาสิมามาสิควันตามาเป็นแม่บ้าน
อะไร
หากมีลูกชาย
บอกให้หลบไป
จะส่งให้เรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวได้จะให้เรียนพยาบาลถ้าเจ็บป่วยพันจะได้มาช่วยรักษา
เดี๋ยวตามขบวน
บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากให้เจ้ามาช่วยหุงช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุนจะให้ใช้นามสกุลโดยไม่คิดคุณค่ามารักพี่เถิดแต่ยอดชีวามาสิมา
นี่
ออกแผ่นเดียวกันน้องค้างยอมไหมเนี่ย ทำไมยอมเฮ้ยเอาเลยเว้ย โอ้โห ไปไปเอาไป
เอาเฮ้ย